ตอกย้ำความสำเร็จในการเป็นแบรนด์เพื่อสุขภาพ และความงามในใจของคนไทยมากกว่า 10 ปี แบรนด์ Shining นำโดยคุณแพร มัลลิกา ถ้อยคำดี CEO บริษัทออโรราเฮลท์จำกัด จัดงานครบรอบ 10 ปีแบรนด์ Shining สุดยิ่งใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 10 ปี พร้อมเชิญเหล่าดาราคนดัง เอชุติมา พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อาโมนิแม็กไนท์และ 2 พี่น้องสุดฮอต ยิปซีและยิปโซ มาร่วมอัปเดตทริคการดูแลตัวเอง พร้อมตื่นตาตื่นใจไปกับไฮไลท์แสนหวานต้อนรับวาเลนไทน์ไปกับคู่รักคนดัง มิ้นท์ชาลิดา ที่ขอควงแขนภูผาเตชะณรงค์มาอัปเดตสเตตัสหัวใจ และสนุกสุดฟินเต็มร้อยคาราเบลไปกับมินิคอนเสิร์ตจากทอมอิสลา ณ ลานลิฟต์แก้วชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่มีสื่อมวลชนมาร่วมงานเยอะมากๆเลยค่ะแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนที่มางานนี้ค่ะก็รู้สึกยินดีมากค่ะที่เรามาถึง10ปีแล้วค่ะเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้วเราก็ตั้งใจที่พัฒนาให้มันดีขึ้นต่อเนื่องเลยค่ะกระแสตอบรับก็คือดีมากค่ะเรามีลูกค้าประจำค่ะที่มาหาเราตั้งแต่วันแรกที่บูธที่สีลมบูธเล็กๆนะคะวันนี้เขาก็มาด้วยนะคะเราก็รู้สึกดีใจมากที่เขายังใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอยู่ตลอด10ปีค่ะค่ะน่าจะเป็นตัวของสินค้าค่ะที่ว่าเวลาแพรจะผลิตอะไรขึ้นมาค่ะแพรค้นคว้าอย่างดีแล้วก็ยังไม่ขายเลยนะคะเราก็จะมีการทดลองให้กับผู้ใช้จริงค่ะถ้าเกิดทดลองแล้วเนี่ยเห็นผล 80% เราถึงขายค่ะแล้วก็สารสกัดที่เลือกมาเนี่ยค่ะเป็นสารสกัดจากต่างประเทศแล้วก็มีผลวิจัยรองรับแล้วว่าจะไม่มีอาการแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปรับเปลี่ยนสินค้าให้ดูแลเรื่องสุขภาพกับลูกค้าด้วยอย่างโควิดเนี่ยนะคะแพรก็มีทำผลิตภัณฑ์อะโมนิซิงค์ซึ่งจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับช่วงที่เป็นโควิดแล้วก็ติดง่ายค่ะตรงนี้ก็ช่วงโควิดก็ผลกระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะการตลาดตอนนี้นะคะเราก็เริ่มออกมาออฟไลน์มากขึ้นนะคะเมื่อก่อนเราจะออนไลน์อย่างเดียวค่ะตอนนี้เราก็เริ่มออกสื่อมากขึ้นแล้วค่ะแล้วก็ปีนี้ค่ะเป็นปีที่เราก้าวเติบโตอย่างมั่นคงเลยเพราะว่าเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองแล้วค่ะค่ะมีวางอยู่บ้างค่ะก็คือเพื่อนบ้านพวกลาวพม่านะคะกัมพูชาเรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วค่ะทั่วประเทศแล้วก็ทางโซนเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วยค่ะแพรก็หาตัวแทนจำหน่ายที่เขามีเจตนารมณ์เหมือนเราเนาะแล้วก็รักสินค้านะคะเราต้องการที่จะดูแลลูกค้าแบบยั่งยืนแบบของแบรนด์นะคะแบรนด์ก็คือจะเน้นการดูแลแบบยั่งยืนค่ะแล้วก็เมื่อเรานึกถึงมุมเขาอะค่ะถ้าเขาเป็นตัวแทนเราเป็นตัวแทนเราอยากได้อะไรเราก็พยายามให้ผลกำไรส่วนที่มันมากขึ้นแล้วก็ support เขาในทุกเรื่องที่ทำได้ค่ะก็คือเห็นพี่เอค่ะเขามีปัญหาเรื่องกับแฟนเนาะแล้วก็ได้รู้มาว่าเขามีปัญหาที่แบบว่านอนไม่หลับค่ะคิดมากก่อนนอนแล้วรู้สึกว่าของเราเนี่ยตอบโจทย์สำหรับวัยพี่เอมากๆเลยค่ะก็เลยส่งให้พี่เอลองทานก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพี่เอหายไหมถ้าเกิดว่าเขาชอบผลิตภัณฑ์แล้วก็อยากจะเซ็นเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะซึ่งปรากฏว่าพี่เอชอบมากๆค่ะแล้วก็ตกลงเป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์เราค่ะคือมีหลักๆนะคะเป็นแร่ธาตุแมกนีเซียมค่ะซึ่งแร่ธาตุตัวนี้คนเรามักขาดค่ะทำให้แบบคิดมากแล้วก็นอนไม่หลับนะคะตัวนี้เป็นแร่ธาตุแมกนีเซียมแล้วก็ L-theanine ค่ะซึ่ง มาจากชาเขียว แต่ว่าเราสกัดมาส่วนที่เป็นสารสำคัญนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้เราแบบ relax ผ่อนคลายก่อนนอนค่ะ แล้วก็ตัว GABA ค่ะ ที่จะลดความฟุ้งซ่านวิตกกังวลก่อนนอน ตัวนี้ก็จะทำให้เราเหมือนสบายมากขึ้น พอหัวสมองเราเคลียร์โล่งแล้วเนี่ยเราก็จะหลับสนิทตลอดคืนค่ะ ก้าวต่อไปของแบรนด์นะคะ เราก็จะผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐานมากขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มในการของดูแลลูกค้าให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็คืออย่างที่บอกไปเราไม่ได้ขายผลิตภัณฑ์อย่างเดียว เราอยากออกแบบวิตามินให้ลูกค้ารายบุคคลนะคะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยจะมีการรับประทานที่ไม่เหมือนกัน เพื่อให้เห็นผลแบบต่อเนื่อง แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ ค่ะ ทาง Facebook นะคะ ชื่อเพจ Shining เพจหลักบริษัทค่ะ หรือว่าทาง TikTok ก็ได้นะคะ TikTok ก็คือ TikTok ชื่อ Shining ค่ะ แล้วก็ TikTok แพรเองนะคะ ชื่อว่าแพร Shining ค่ะ ถ้าคุณเกิดปัญหาที่รู้สึกว่าร่างกายเสื่อมโทรมนะคะ ผิวไม่สวย แต่กังวลในเรื่องความปลอดภัยนะคะ แนะนำแบรนด์ Shining เลยค่ะ เพราะเราเนี่ยระวังเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งค่ะ แล้วก็การเห็นผลที่ยาวนานต่อเนื่องนะคะ ที่มีลูกค้าไว้วางใจมาตลอด 10 ปี ก็เพราะว่าต้องเห็นผลปลอดภัยค่ะ